ห้าข้อแรกเนี่ยต้องไม่ทำ
ห้าข้อแรกไม่ทำอ่ะใครมีกระดาษถ้าจดไว้ได้จะเป็น
ครับ ครับ
เรื่องดีนะฮะ
ครับข้อแรกก็คือไม่จินตนาการเชิงลบ
ห้าข้อแรก เช่น
จินตนาการเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งทางจิต
ครับ
นะฮะคือเราจิตปรุงแต่งจนตัวเราเนี่ยเครียด พอเครียดจากลบเนี่ยมันก็จะนำพาโรคอื่นๆมา
อืม ความเครียด
แล้วข้อสำคัญขณะที่เราปรุงแต่งลบเนี่ยเราจะทุกข์อยู่แล้ว
ครับ
จากความทุกข์ทางจิตมันก็กลายเป็นการป่วยทางกายอีก
อืม
อันนี้สั้นๆนะฮะ
ฮะ
ข้อที่สองเนี่ยทุกคนรู้ฮะ
ฮะ
ก็คือห้ามอ้วน
อย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ ครับข้อที่สามคือห้ามรับประทานน้ำตาล การป่วยในโรค เอ็น ซี ดี ปัจจุบันเนี่ยมันมาจากการกินพวกแป้งและน้ำตาลมากเกิน
ครับ
ทุกวันเนี่ย เอ็น ซี ดี เนี่ย พวกเบาหวานก็มาจากน้ำตาลไขมันในเลือดเสียก็มาจากน้ำตาล
ครับ
อ้วนก็มาจากน้ำตาลความดันโลหิตสูงก็มาจากน้ำตาล
ครับ
ภูมิแพ้แพ้ภูมิมะเร็งไตเสื่อมมาจากน้ำตาลหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
มันไม่ใช่สารพิษ
ครับ
แต่ความเป็นพิษเนี่ยมันเกิดจากการกินเกินแล้วก็กินผิดวิธี นะ
โอเคน้ำตาล
แล้วข้อที่สี่ก็คืออันนี้กลุ่มไขมันฮะตัวแทนของกลุ่มไขมันที่ทำให้เราป่วยมากที่สุดและอันตรายมากที่สุดก็คือทรานแฟต
สี่ มันอยู่ในไหนบ้างครับทรานแฟต
เป็นไขมันประดิษฐ์ อาจจะประดิษฐ์จากการที่เราไปทอดอาหารใช้น้ำมันที่ที่เดือดไปทอด
อ่า อ่า
หรือ มาจากโรงงานอุตสาหกรรมเช่นประเภทครีมเทียมเนยเทียม อันนี้ก็แพร่หลายหมด
โอ้ใช้ในหลากหลายขนมเลยล่ะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มโปรตีนที่อันตรายสูงสุด
นี่ข้อห้านะ
ข้อห้าก็คือห้ามรับประทานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไขมันจากกลุ่มพวกนี้มันจะทำให้หลอดเลือดเราอุดตันได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่
อืม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันตระกูลเดียวกับเราการติดต่อโรคมันโดยตรง แต่ถ้าเป็นสัตว์ต่างสายพันธุ์เนี่ยนะฮะมันจะคนละโรคกัน
อ๋อ โรคของมันจะไม่มาติดที่เราแต่โรคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันมันไปสู่กันได้โอเคห้าอย่างที่ไม่ควรทำไปแล้ว
อ่า
ห้าอย่างที่ควรทำ
ก็ข้อแรกเกี่ยวเรื่องการกินอีกแล้ว
ครับ
กินของที่ดีที่สุดก่อน ก็คือกินพวกผักและผลไม้สดผลไม้เน้นไม่หวานนะก่อนอาหารอื่นสักประมาณครึ่งหนึ่งความอิ่ม
โอ้โห
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเนี่ยกินอาหารไม่ดีเยอะ
สอง
สองก็คือคนไทยถ้าไม่พูดถึงเรื่องข้าวเนี่ยจะไปกินผิด เรารู้ฮะว่าข้าวกล้องดี
ครับ
แต่หลายคนกินข้าวกล้องจนป่วยเหมือนกันคือกินมากเกิน
อ่า
ไม่ลดจำนวนลงเมื่ออายุมากขึ้น
ฮะ
อันนี้ก็ต้องลด แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยนี่ที่ทุกคนรู้อีก แต่ว่า บางคนไม่ทำก็คือการออกกำลังกายเรื่องสี่คือต้อง ต้องหลับให้สนิทนะฮะอย่างน้อยสี่ชั่วโมง
อุ้ยน้อยจัง
ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองอย่างน้อยครับแค่อย่างน้อยยังทำไม่ได้เลยบางคน
ทำไมต้องสี่ทุ่มถึงตีสองครับ
มันเป็นกระบวนการของร่างกายที่มันจะเซตให้เราเนี่ยง่วงตอนเนี้ย แล้วกระบวนการฟื้นฟูมันจะเกิดขึ้นตอนเนี้ย ถ้าเราเลยช่วงเวลาทองไปเนี่ยการฟื้นฟูมันจะไม่สมบูรณ์มันเป็นเรื่องระบบ ฮอร์โมนระบบเรื่องเอนไซม์เรื่องการซ่อมสร้างมันเป็นธรรมชาติฮะ
ครับ
เราไปนอนวันอื่นชดเชยเนี่ยมันไม่ได้แก้
อ๋อ
ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยที่ควรทำอย่างยิ่งอันนี้ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างยิ่งเลย
ครับ ครับ
ก็คือการจินตนาการเชิงบวกเพราะว่าเวลาเราปรุงแต่งเอาสิ่งที่ดีเข้าไปนะฮะมันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก อันนี้ผมเอาทางพุทธมาผสมนะฮะเขาเรียกว่าจิตส่วนสัญญา
ครับ
สัญญานี่มันเป็นต้นทุนชีวิต
ครับ
เพราะจิตส่วนสัญญาเนี่ยมันจะควบคุมพฤติกรรมเรา หรือพูดสั้นๆคือควบคุมสันดานเรานั่นเอง
ครับ
ควบคุมพฤติกรรมควบคุมอารมณ์
ครับ
และควบคุมร่างกาย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่สิ่งที่ลบเข้าไปชีวิตเราจะขาดทุนใส่สิ่งที่บวกเนี่ยชีวิตเราจะกำไร
อืม
แล้วเราสามารถสร้างกำไรได้โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนเรื่องอื่นเลยเพียงการปรุงแต่งสิ่งที่ดีเข้าไปครับ
ครับอันนี้ฟังดูง่ายๆนะครับห้าข้อแบบไม่ควรทำและห้าข้อ
ครับ
ควรจะทำฉะนั้นผมว่าส่วนใหญ่ท่านก็พอจะรู้อยู่บ้างแล้วอันนี้มาจัดเป็นหมวดหมู่ให้จำง่าย
ครับ ครับ ครับ
และปฏิบัติดูไม่เกินสี่เดือนชีวิตท่านเปลี่ยนอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
เห็นคุณหมอบอกมีวิธีดูแลอาหารสำหรับคนทุกคนโดยง่ายโดยแบ่งเป็นกลุ่มสิบสองกลุ่มคืออะไรฮะ
ได้หนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานเลย กินแล้วไม่มีแคลอรี่เลยกลุ่มนี้ก็คือน้ำเนี่ยนะฮะ
น้ำโอเค
แล้วควรแล้วง่ายแล้วถูก
อ่า
แล้วดีแล้วมีประโยชน์
อ่า
ถ้าอยากผอมมากกินเยอะก่อนอาหารอื่น
อ่าโอเคสองครับ
สองเนี่ยเป็นพืช
ครับ
ตอนนี้พืชเนี่ยมันมีหลายส่วนที่มากินได้
ครับ
กลุ่มสองเนี่ยเน้นพวกที่มีแป้งต่ำมากแล้วมีไฟเบอร์สูงมาก นะ
ฟังดูดี
แล้วไม่มีไขมัน
ยิ่งดีใหญ่เลย
และก็โปรตีนต่ำเพราะฉะนั้นแคลอรี่มันจะต่ำ
พวกไหนครับพวกนี้คือพวกอะไร
พวกเอาใบมากินเอาดอกมากิน
ใบมากินโอ้ใบมากินก็คือผักทุกชนิดแหละ
กินใบ อ่าไปไป checklist ดูเลยใครอยากรู้เยอะก็ไปเปิด Google ดูว่าอะไรกินใบได้กินดอกได้เยอะแยะไปหมด
อ่า ฮะ
นะฮะกลุ่มสามขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
พวกนี้ก็จะกินฝักกินผลกินหัว
ฝักผลห
ฝักเช่นั
ว
ถั่วฝักยาวถั่วลันเตา
ครับ
มะรุม
ครับ
มันแยกจากผลไม้ตรงที่มันไม่อร่อย มันต้องมาทำกับข้าวกิน
อ๋อ
เช่นเอามะเขือเนี่ยมันไม่อร่อยอ่ะ
อ่า
นะต้องมาทำกับข้าว
ใช่ใช่
อีกประเภทก็เช่นฟักแฟงแตงฟ้าบวบน้ำเต้า
อ่าพวกกินหัว
กินผลฮะอันนี้ยังเป็นผลอยู่
อ่านี่กินผลอ๋อฟักแฟงแตงกวา
ตอนนี้ประเภทกินหัวเนี่ย ให้แยกอันนี้ออกไปเลยคือพวกแป้งสูงโดยเฉพาะเช่นเผือกมันพวกที่แป้งต่ำมันจะมีไฟเบอร์สูงเช่น
ฝักผลหัว
ขิงข่า กระชาย นะฮะหัวหอมหัวแดง
มันกินเยอะไม่ได้ดิแต่ละอันมันแรงๆทั้งนั้นเลย
โอ้เขาทำอาหารกินได้หมดแหละ
อ๋อแล้วฮะ
หอมหัวใหญ่อะไรพวกเนี้ย
ฮะ
แครอท
ครับ
ผักกาดหัวผักกาดขาว
ครับนี่กลุ่มสามอยู่ยังเป็นกลุ่มดีอยู่นะ
ประมาณเนี้ย ต่อไปกลุ่มสี่
สี่
สี่ก็ยังเป็นพืชอยู่ คือพวกเนี้ยอร่อยแล้วฮะ กินเล่นได้เลยกินสดๆกลุ่มเนี้ย
ถ้าจะอยู่เบอร์สี่นี้ต้องเป็นผลไม้ที่
สังเกตว่าสุกแล้วไม่หวาน
มันสุกแล้วจะไม่หวานมาก
เช่นฝรั่ง
อ่าฝรั่ง ชมพู่
ชมพู่
อ่า
พุทรา
พุทรา
สาลี่แอปเปิ้ล
อ่า กลุ่มที่ห้า
สองสามสี่เนี่ยเป็นกลุ่มให้แป้งที่มีน้ำตาลต่ำแต่กลุ่มห้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มให้โปรตีน
ครับพวกโปรตีนละ
และเป็นโปรตีนที่มีแป้งน้อยและมีไขมันน้อยด้วย
ปลา
ปลา ปลาต้องไม่ไปกินตรงท้องมัน
อ่าท้องเป็นไขมัน
แล้วก็ตัวที่แป้งต่ำมากแล้วไม่มีไขมันเลยก็คือเห็ด
อะไร อ๋อเห็ด
เห็ดนี่โปรตีนสูง
ไข่อยู่ในนี้ไหมฮะ
ไข่ยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่
อ่าไข่
แล้วก็เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน หนึ่งถึงห้าเนี่ยถ้าเรายอมกินอยู่วนแถวเนี้ยนะฮะ
ไม่อ้วนแน่ๆหายหมดเลยเหรอ
เอ็น ซี ดี หายหมดเลย
โอ้โห
นะตอนนี้มากลุ่มหก
หก
หกเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนทั่วโลก คือกลุ่มให้แป้งสูง
ข้าว ครับ
คนไทยคนเอเชียเราจะกินข้าวฝรั่งก็กินข้าวสาลีไม่ขนมปังเรียกง่ายๆว่าธัญพืชทั้งหมด
ฝรั่งกินขนมปัง ครับ เจ็ดฮะ
เจ็ดเนี่ยก็คือพวกผลไม้สัญลักษณ์ก็คือสุกและหวาน อ่าก็ทุเรียนลิ้นจี่ลำไย
แปด ฮะ
เนี่ยถึงหน้าฤดูพวกนี้ผลไม้พวกนี้โรงพยาบาลก็จะแน่นไปด้วยผู้ป่วยเบาหวานกระเจิงมาหมดส่วนเบอร์เก้าเนี่ยอันนี้เป็นอาหารดัดแปลงคือขนม
เพราะ
ไปหมดเลย
ครับ
สิบแรงกว่านี้อีก
สิบแรงกว่าขนมหวานอีกคือ
เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลล้วนๆแล้วน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลธรรมดาอยู่ในน้ำเลยเอาเป็นสารละลายก็คือพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล
มันคือ ทุกชนิดที่เปิดตู้ตามร้านสะดวกซื้อจะเจอเลย
ฮะ เนี่ย
สิบเอ็ดอะไรฮะ
ก็คือกลุ่มถั่ว ส่วนกลุ่มสิบสองเนี่ย ถ้าวัดจำนวนเท่าๆกันเนี่ยแคลอรี่สูงสุด คือตัวไขมันสกัดคือสกัดออกมาเลยไม่ต้องไปอยู่ในอาหารแล้ว
คืออะไรครับคุณหมอครับ
ก็ถั่วเหลืองแล้วก็สกัดเอาน้ำมันถั่วเหลือง ลำข้าวแล้วก็สกัดน้ำมันรำข้าว
เอาน้ำมันรำข้าวส่วนหนึ่งของอาหารซึ่งไม่จำเป็นว่าทุกเมนูในที่เรากินจะต้องทอดหรือผัดน้ำมัน
มันเป็นความสะดวกแล้วสุดท้ายเราก็ไปติดรสชาติความอร่อยความ